ข้าว เพื่อใช้ในเป็นเป็นวัสดุในการ ประดับรวงข้าว ซึ่งการลงแขกเกี่ยวข้าวในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ โครงการสื่อประชาชนในพื้นที่ให้เกียรติตะวันวนาราม การลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ปราสาทรวงข้าวของวัดเศวตวันวนารามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ดำนาไว้แล้ว นายกเข้าไปพร้อมคณะผู้บริหารท่านนายกส่งมาเกี่ยวด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาด้วยหัวใจ เพราะอะไรคะสิ่งที่ท่านนายกพัศกรได้กล่าวไว้แต่ตำบลเหนือยังเป็นตำบลต้นแบบที่ได้อนุรักษ์และก็สืบสานประเพณีเรื่องของบุญคูณลานจนเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะคะปรบมือให้กับของทุกคนค่ะ ปราสาท รวงข้าวที่สวยที่สุดนะคะอยู่ที่ตำบลเหนือเริ่มต้นก่อนเพื่อนเลยค่ะนี่ก็ต้องปรบมือดังนั้นวันนี้สิ่งที่ทาง หกสิบเก้า ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โรงเรียนกกอกนะครับก็ขอขอบคุณร่วมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
หนึ่งสามกดไลค์เลยนะครับท่านครับ
นางสาว อบจนะครับ ขอบคุณแขก
ครับกดไลค์ครับหนึ่งสองสาม
เก้า อย่างน้อย เก้ามัดนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ใน สถานที่นี้มาเมื่อเช้านี้นิดหน่อยนะครับเรื่องฝนนะครับเป็นธรรมดานะครับพายุเข้านะครับแต่อากาศนะครับ ในส่วน ที่ ความสุขนะครับ เรา คนเราต้องมีการรับประทาน วันหนึ่งสองสามครั้งนะครับ ยกธงของข้าว มากมายนะครับ สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีการรับประทานนะครับเป็นกินแล้วขอเป็นยานะครับ สวยมากครับเกี่ยวอย่างนั้นแหละครับเกี่ยวไม่ยากเกี่ยวข้าว จะ หนักไปหน่อยถ้ากำทีละสองสามต้นก็ไม่ไม่จะ ชีวิตชาวนาก็ ถึงจะ ลำบากก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อ ช่วยพี่น้อง ชาวโลกนะครับมีข้าวรับประทาน ข้าวทุกวันนี้ก็ราคา ข้าวแห้งข้าวเหนียวนะครับเก้าบาท เพื่ออนุรักษ์ สืบสานประเพณี นะครับรวมทั้งท่านอสม พี่น้องประชาชน ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับโครงการดีๆนี้เราจะ
คือก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เห็นวิถีชีวิตของพี่น้อง เกษตรกรนะคะของเราสมัยแต่ก่อนเนี่ยไม่มีรถเกี่ยวข้าวหรอกค่ะ เราก็ใช้วิถีชีวิตในการ ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว นั่นก็คือเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีนะคะ แล้ววันนี้ได้ได้ลงมาเกี่ยวข้าวเองนะคะ ซึ่งปกติก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว ก็จะได้เห็นว่าความ ที่เป็นเกษตรกรชาวนาของเราเนี่ย มันลำบากนะคะ แต่วันนี้เราใช้ตรงนี้ในการช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ ประเพณี แล้วก็สืบสานในเรื่องของสิ่งที่เรามีความโดดเด่นนั่นก็คือบุญคูณลานของตำบลเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นอันซีนนะคะ เพราะว่าเราเริ่มต้นก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ขยายความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความสวยงามของประเพณีนี้ โดยการที่เราใช้พี่น้องในตำบลเหนือนะคะ มาร่วมกันตั้งแต่ดำนา แล้วก็มาร่วมกันเกี่ยวข้าว แล้วเดี๋ยวสักพักก็เอามาตากข้าว แล้วก็มัดเป็นรวง แล้วก็เพื่อไปประกอบเป็น ปราสาท ซึ่งก็คงจะมีกิจกรรมเป็นระยะถัดไป เดี๋ยวท่านนายกก็คงจะได้เชิญมาร่วม นั่นก็คือเราจะได้เห็น เขาเรียกว่าถ้าเป็นสตอรี่ของเอ่อการประดับประดา รวงข้าวที่สวยงามจนเป็นปราสาทรวงข้าวเนี่ยมีมาอย่างไร ก็รู้สึกดีใจมากค่ะวันนี้ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะ หากเราได้มีความเข้มแข็งในชุมชน ดิฉันก็เชื่อมั่นว่าเราจะใช้วิถีชีวิตในการร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว ทำให้อาจจะลดต้นทุนนะคะ แล้วก็เป็นการที่ลดมลพิษด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดถึงในเรื่องของสภาวะเกี่ยวกับโลกร้อนด้วยต่างๆ เราก็อยากย้อนกลับมาเพื่อให้มันเป็นรากเหง้าของวิถีธรรมชาติ วิถีชีวิตชาวบ้านอย่างแท้จริง ก็เชิญชวนนะคะ ให้พี่น้องทุกคน หากมีโอกาสก็แต่ละชุมชนแต่ละที่ก็ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว นอกเหนือจากนั้นที่ได้ทำเนี่ยความสนุกสนาน ความรัก ความได้คุยกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในทุ่งท้องนาของเราค่ะ
ครับสำหรับงานประเพณีบุญคูณลานปราสาทรวงข้าวของพี่น้องชาวตำบลเหนือก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับเป็นโปรแกรมปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับวันนี้เราก็ได้ ทำการลงแขกเกี่ยวข้าวเป็นการเตรียมวัสดุรวงข้าวที่จะนำไปประดับปราสาทรวงข้าวในลำดับขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะได้ทำพิธีเปิดงานในช่วงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ของทุกปีครับก็ขอเชิญชวน พี่น้อง ชาวไทยพี่น้องชาวต่างชาตินะครับได้มาชม งานปราสาทรวงข้าวที่เป็นต้นตำรับของ พิธีการสืบสานประเพณีอย่างแท้จริงนะครับนอกจากมาชมงานปราสาทรวงข้าวแล้วเรายังจะได้ชมงาน
แข่งเรือ
ประเพณีแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดาพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยนะครับซึ่งปีนี้เราได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับมาชมเรือ สี่สิบ ฝีพายเป็นครั้งแรกของเทศบาลตำบลเหนือครับก็ขอเชิญชวนครับ